นะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนครั้งที่3เนาะนี่เป็นครั้งที่3แล้ว จาก7ครั้งก็เหลืออีก4ครั้ง4ครั้งแต่ว่ายุบให้เป็น2นะ4ยุบมาเป็น2ตั้งแต่ครั้งหน้าไปก็จะว่าได้เรื่องของการวิเคราะห์ เอาแบบจับมือให้เป็นไปเลย กลับบ้านก็เป็นหมอดูได้เลย ส่วนจะเก่งไม่เก่งยังไงก็ไปพัฒนาเอา เหมือนกับมาเรียนร้องเพลงอะร้องเพลงเป็นแน่นอนละทีนี้จะมีแทคติกเทคนิคมีกลยุทธ์มีวิธี เขาเรียกอะไรเล่นกับผู้ชมยังไงนี่ก็ ไปฝึกซ้อมเอามีอีกหลายอย่าง วันนี้หลักๆก็จะมาเริ่มเรื่องเส้น สองครั้งที่ผ่านมาเนาะก็จะครั้งแรกก็จะเป็นเรื่องของ ลักษณะเล็บลักษณะนิ้วลักษณะมือ ครั้งถัดมาก็จะเป็นเรื่องเนินในมือ อันนี้ครั้งที่3ก็จะเป็นเรื่องเส้นละเข้าสู่เรื่องเส้นละ จริงๆสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นฐานสำคัญนะที่ผมบอกว่าฐานกายอ่ะเหมือนนักมวยอ่ะต้องวิ่งก่อนนะ ต้องวิ่งต้องซ้อมต้องขาแข็งมือแข็งต้องกล้ามเนื้อต้องได้นะอันนั้นสำคัญอันนั้นจะเอาไปใช้กันทุกอย่างเลย เรียนร้องเพลงก็เหมือนกันอ่ะต้องเรียนโน้ตเนิร์ดอะไรให้มันเรียบร้อยนั่นอ่ะสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยทิ้งไม่ได้เลยเป็นหลัก ทีนี้มันจะมาผนวกกับเรื่องเส้น ก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้น วันนี้เป็น วันที่28เดือนมิถุนา มีอะไรที่เกี่ยวกับวันที่28มิถุนาไหม คราวที่แล้ว21มิถุนาไวยพจน์ลาบวช <laughs> คราวนี้26วันสุนทรภู่ครับครับยินดีครับเชิญเชิญคุณบ๊วยมาบ๊วย <laughs> นั่งตรงนี้เลยมาใกล้ๆผมนี่มา หัวโต๊ะเลยมีไหมตอนนั้นนั่งได้ไหม นั่งตรงนี้ดีกว่าสบายตัว โอเค วันนี้กี่คนเนี่ยรวมๆแล้ว ฝั่งนี้10 11 12รวมคนนี้ด้วยยัง12ครบเลย <laughs> ตอนนี้ประจำขาดไม่ได้เลย <laughs> ขาดเมื่อไหร่ผมเดือดร้อน ก็12คน12คนรวมนี้ก็เป็น13 14ก็ยังเป็นเลขคู่อยู่นะดี จริงๆดีทุกวันแหละ อันนี้พูดถึงเรื่องที่ผมส่งให้ที่ว่าดีทุกวันนะอันนั้นเรื่องดีนะที่เรียกว่าสั่งจิต เดี๋ยวผมจะสอนเรื่องพวกนี้ สอนเรื่องพวกนี้มันแล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ผมบอกว่าเปลี่ยนลายมือเนี่ย เปลี่ยนลายมือเนี่ยเปลี่ยนได้จริงเปลี่ยนจากตัวเอง เปลี่ยนหลายหลายวิธีนะมีหลายวิธีผมกำลังทำหลักสูตรอยู่ หลักสูตรชื่อ เปลี่ยนเส้นลายมือเปลี่ยนชีวิตด้วยตัวเอง มันจะมี วิธีอยู่ แล้วก็ผมจะมีนักจิตวิทยามา แล้วก็จะมีนัก เขาเรียกว่าพวกสั่งจิตอะสั่งสมองอะสั่งจิตรวยมา เดี๋ยวผมกำลัง จะเชิญไว้หมดแล้วนะคือพวกวิทยากรต่างๆท่านก็รับปากไปละที่มันเหลือที่ผมทำเอกสารประกอบแล้วก็นัดวัน กับมาเคาะเรื่องราคาว่าราคาประมาณเท่าไหร่ แพงไปมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรคนเข้าถึงน้อย ถูกไปมันก็ไม่มีเงินค่าช่างสถานที่เรื่องวิทยากรเรื่องอะไรอีกก็กำลังดูเรื่องนั้นอยู่ถามว่ามันทำได้ไหมทำได้จริงทำได้จริงการเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้จาก จิต สมองแล้วก็ ตัวเองทำเองส่วนหนึ่ง แล้วถ้ามันยังอยากเร็วกว่านั้นก็เหมือนไปศัลยกรรมนะไปแปลงอะไร จะต้องใช้เลเซอร์ทำอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนพิสูจน์อยู่ก็มีผู้เขาเรียกว่า มีหนูทดลองให้ลองอยู่แล้ว มีคนที่พร้อมที่จะทำอย่างนั้นอยู่ อันนี้เอาไว้เดี๋ยวจะให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้กลับมาเรื่องเส้น เส้นหลักๆในมือของคนเราเนี่ยก็มีอยู่3เส้นถามว่า3เส้นนี้ เป็นโครงสร้างหลักๆนะโครงสร้างหลักๆเดี๋ยวผมจะโยงให้เห็นว่าโครงสร้างหลักๆที่เราพูดถึงเนี่ย คือถ้าเปรียบเทียบร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ เส้น3เส้นเนี่ยมันจะเชื่อมมาอย่างนี้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งได้ทำรุ่นนี้รุ่นแรกที่โยงมาให้เห็นภาพแบบนี้ เส้นสมอง ก็คือมันจะโยงมาที่สมองนี่แหละ เนี่ยเส้นสมองก็คือเส้นนี้ ก็โยงมาที่สมองสมองเนี่ยมันมีอยู่สองนัยยะก็คือ เขาเรียกจิตนะสมองเนี่ยจิตนะ จิต ความรู้จิตแล้วก็ความคิด ในทาง ก็แบ่งเป็นรูปธรรมนามธรรมไอ้รูปธรรมก็คือเนี่ยศีรษะของเราทั้งหัวเนี่ยทั้งหัวแล้วก็เข้าไปข้างในก็คือเป็นสมองอันนี้คือเส้นสมอง เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นที่สื่อที่บอกไปถึงคุณภาพของตรงนี้ คือตั้งแต่กะโหลกศีรษะแล้วเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือเส้นนี้ เส้นสมองนั่นแหละ ที่ผมตัดคลิปอัจฉริยะเข้าไปให้ก็คือนะสังเกตไหมคนที่เส้นสมองดีๆที่เป็นลายมือด็อกเตอร์ที่เป็นลายมืออัจฉริยะที่เป็นเส้นสมองก็จะสวยคมชัด หลักของเส้น คำว่าเส้นดีก็คือ1คมชัด เส้นสวย ไม่แตกไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ต้นเส้นจะหนานิดนึงปลายเส้นจะ เฉียบลง คม อย่างนั้นน่ะคือธรรมชาติ ไม่มีเกาะมีแตกสีสวย อันนั้นคือเส้นสมองที่มีคุณภาพทีนี้มีคุณภาพก็คือ สมองดีความจำดีศักยภาพการคิดการอ่านการตัดสินใจดี จะดีมากดีน้อยจะดีแบบไหนมันก็จะมีรายละเอียดที่ผมบอกว่าเรื่องเนินจะเข้ามาผนวกละ ถ้าจำเนินได้มันก็ได้เปรียบถ้าจำเนินไม่ได้มันก็เหมือนที่บอกว่าเส้นสมองต้นเส้นมันเกิดจาก ง่ามมือ ง่ามมืออยู่ระหว่าง เนิน เห็นไหมเนินพฤหัสกับเนินอังคารต่ำอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องเอาเรื่องเนินเข้ามาใช้ละ พอแล้วก็ ปลายเส้นไปทางเนินอังคารสูงเนินอังคารสูงมันจะแบ่งออกเป็น2เนินก็คือ เนิน พิฆาตกับรวดเร็วอย่างเงี้ย ทีนี้คนที่เส้นสมองดีมีคุณภาพเนี่ยแนวโน้มมันจะลงไปทางเนิน รวดเร็วไปทางอ่อนโยน เพราะอะไรความคิดมันจะละเอียดกว่า มันจะรอบคอบกว่า แต่ถ้ามันตรงๆไปพวกนี้ตรงเร็ว แต่ถ้าเส้นสมองดีมีคุณภาพก็ยังโอเคไงแต่ถ้าเส้นสมองเป็นเกาะแตกโน่นนี่นั่นด้วยทับตรงๆไปด้วย เสียหรือสั้นก็เสีย <laughs> อย่างเงี้ย นั่นแหละคือธรรมชาติเห็นไหมว่า เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเส้นเนี้ยเส้นที่เราเห็นอยู่เป็นเส้นๆเนี่ยมันเป็นถ้าเราเปรียบเทียบเป็นเส้นนำกระแสก็คือเป็นเส้น เหมือนสายไฟอ่ะ สายไฟที่มันเป็น นำกระแสนำสื่อเนี่ยถ้าเส้นมันดี ไม่ได้ต่อนะเป็นเส้นเดียวเลยอย่างเงี้ยเหมือนสายไฟนะถ้าเราต่อขดเป็นม้วนเนี่ยมันก็คงกระแสมันคงวิ่งไม่สะดวกแต่ถ้ามันเป็นเส้นเดียววิ่งปลื้ดไปเลยเนี่ยมันก็สะดวก นี่แหละคือกระแสก็แล้วกระแสในที่นี้อาจจะเป็นเลือดอาจจะเป็นกระแสใดๆก็แล้วแต่ที่มันไหลไปอ่ะเหมือนคลื่น เหมือนกระแสไฟฟ้าเหมือนอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นตัวที่แบบ ทำให้เกิดศักยภาพทำให้เกิดการนำกันไปกันกลับเนี่ยดี อันนี้คือ เส้นสมองทีนี้เส้นใจ ก็คือเส้นนี้ ทุกคนก็รู้แล้วว่าเส้นใจเกิดจากไหนไปไหนเส้นใจนี้เกิดจาก ริมมือเห็นไหมโครงสร้างมือไม่ใช่แล้วริมมือ ฝั่ง ใต้นิ้วก้อยตรงตำแหน่งเนินพุธอย่างเงี้ย ก็เกิดอยู่ตรงตำแหน่งเหนือเนินอังคารสูงขึ้นมา อย่างเงี้ย เห็นไหมเรื่องเนินเอามาใช้ได้ตลอดแล้ว ทีนี้ปลายเส้นมันจะไปทางเนินพฤหัส แต่ก็ไม่แน่เสมอบางคนไม่ถึงบางคนไปที่เสา บางคนมาหยุดที่ใต้เนินเสาบางคนโค้งเข้าเสา อย่างเงี้ย ทีนี้ ถ้าเส้นมันมีพลังมันก็หลักเดิมอีกนั่นแหละอันนี้เราโยงมาถึงว่าเส้นใจเนี่ยก็คือหัวใจ หัวใจเนี่ยอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด มันรูปธรรมก็จะเป็นตัวหัวใจแล้วนี่แหละหัวใจที่ทำงานเต้นเต้นอยู่เนี่ยองค์ประกอบที่เป็นหัวใจเราเนี่ยนะ ถ้าเส้นสมบูรณ์ก็หลักเดียวกันก็คือ คมชัด ไม่แตก ไม่เป็นเกาะไม่เป็นลูกโซ่ สีสดใส ต้นเส้นดีปลายเส้นคมขึ้น ก็จะหลักเดียวกัน ทีนี้ถ้าเส้นมันดีปุ๊บเนี่ยไอ้รูปธรรมก็คือการทำงานของหัวใจดี การทำงานของหัวใจเนี่ยเสถียร ระบบทำงานของหัวใจดีแล้วในขณะเดียวกัน ถ้ามองเป็นเรื่องของนามธรรมก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีอารมณ์ดี อารมณ์มั่นคง ถ้าเส้นมันลากไปถึงเนินพฤหัสอันนี้สำคัญนะ มันก็เป็นคือเนินพฤหัสดีด้วยนะถ้าลากไปถึงเนินพฤหัสเนินพฤหัสดี
ถึงเข้าไปถึงเนินหรือไปถึง ต้นนิ้วชี้
ครับ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันคือแต่ว่าเอาให้มาถึงเนินพฤหัสกัน
เนิน
ก็คือจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้อารมณ์จะมั่นคงแต่ถ้ามันขึ้นไปทางนิ้วหรือลงไปทางล่างก็มันจะมีความหมายไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้เอาแค่เข้ามาถึงและที่สำคัญเนินพฤหัสต้องได้มาตรฐานด้วยนะ ถ้าเนินพฤหัสฝ่อๆแฟบๆเนินพฤหัสสีไม่สวยก็มีปัญหาอีก
แตก
ได้อยู่ ครับ เนี่ยให้อันนี้คือหลักนะคือหลักเป็นอย่างนี้ทีนี้สำคัญทีนี้มันจะมาโยงมาที่เส้นชีวิต เส้นชีวิตเนี่ยก็คือชีวิตคำว่าชีวิตคือ กว้างมาก เอาเรื่องรูปธรรมก่อนรูปธรรมคือโครงสร้างทางร่างกายความแข็งแรงทางร่างกาย คนที่เส้นชีวิตสมบูรณ์เนี่ยมักจะรูปร่างดี สุขภาพแข็งแรงโครงสร้างของร่างกายนี้มักจะแข็งแรง เห็นไหมว่ามันเกี่ยวกันสังเกตได้เลยคนที่เส้นชีวิตดีๆเนี่ย โครงสร้างของร่างกายจะแข็งแรงสุขภาพจะดี เป็นพื้นฐาน นะ ขนาดไหนเรียกว่าดี ก็เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วอันนี้ผมโยงให้เห็นว่ามันเชื่อมโยงกัน ทีนี้โครงสร้างทางร่างกายนอกจากนั้นยังรวมถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตคำว่าการดำเนินชีวิตก็คือชีวิตที่เราดำเนินไปเนี่ย คือทุกข์สุข ความมั่นคงความต่อเนื่อง บางคนเส้นชีวิต ขาด 2-3 ท่อนกระท่อนกระแท่นพวกนี้ชีวิตจะไม่ค่อยต่อเนื่องคำว่าไม่ต่อเนื่องก็คืออาจจะสุขภาพไม่ดีก็ได้ทำงานแล้วก็ต้องหยุด อาจจะสุขภาพดีอยู่แต่ว่าทำงานก็เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็ย้ายโน่นนี่นั่นคือความไม่ต่อเนื่องของการดำเนินชีวิต ทำมาค้าขายทำธุรกิจการงานก็มักจะมีเหตุของการหยุดการเปลี่ยนการไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เรียกว่าการดำรงชีวิตหรือการดำเนินชีวิตรวมถึงโครงสร้างทางร่างกายสุขภาพทางร่างกายด้วย อันนี้แหละที่ผมพูดถึงว่าโครงสร้างหลักๆมันจะเป็นอย่างนี้ทีนี้ว่าถ้าเส้นมันไม่สมบูรณ์ล่ะเราจะทำยังไง อันนั้นคือธรรมชาติมันเป็นมาอย่างนั้น การแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องดูกันเป็นเรื่องๆไป ถ้าสมมติว่าเส้นเป็นเกาะจะแก้ยังไงถ้าสมมติว่าเส้นขาดจะแก้ยังไง การแก้มันจะแก้ได้สามแบบที่ผมบอกว่า3แบบที่1แก้ด้วยคือทั้งหมดเกิดจากตัวเองนะ เกิดจากตัวเองคือ มันอาจจะมีองค์ประกอบข้างนอกอยู่ด้วยเหมือนกันแต่ว่าจากตัวเองนี่เป็นหลักเช่นผมยกตัวอย่างว่าเส้นใจ เอาเส้นอะไรเอาเส้นใจแล้วกัน เส้นใจเนี่ยสมมติว่าเส้นใจมัน ไม่มาถึงพฤหัสแสดงว่าคนตามอารมณ์ตามใจอารมณ์ไม่หนักแน่น แล้วทำไง ก็เติมเส้นใจซะ เติมให้มันหนักแน่นเติมได้สองอย่าง หนึ่งทำอารมณ์ของตัวเองนี่แหละ พอเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนอารมณ์อย่างนั้นน่ะเปลี่ยนยังไงก็บอกว่า เราต้องเปลี่ยนจากภายในคือเปลี่ยนใจเรานี่แหละเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำ เส้นใจมันก็จะเปลี่ยนทิศทางในขณะเดียวกันเราก็ใช้วิธีนำทางมันให้นิดหนึ่งก็คือใช้ เล็บของตัวเองอ่ะ เล็บที่นิ้วก้อยหรือนิ้วไหนก็ได้ที่คมอ่ะที่เราถนัดที่สุดอ่ะ กรีดเส้นใจต่ออีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกวิธี อันนั้นคือวิธีนะคือหนึ่งเปลี่ยนด้วยทฤษฎีความคิด สองเปลี่ยนด้วยวิธีการกระทำด้วยการทำเองคือเติมเส้นให้เขา อันที่สามก็คือนั่นแหละไปให้ศัลยกรรมคือนำทางคือ ที่อย่างผมยกตัวอย่างไงว่าเส้นนี้มันเหมือนร่องน้ำอ่ะมันอยู่มันติดขัดไปไม่ถึงอ่ะเราเซาะร่องต่อให้มันนิดหนึ่งให้มันกระแสมันไหลไป แต่นี้ไหลยังไงก็แล้วแต่นะใจเราต้องนำก่อน แล้วใจเนี่ยจะเป็นตัวบังคับทิศทางเขา ถ้าใจเราไม่เอาใจเราไม่นั่นนะก็ไม่เปลี่ยน ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย คนที่ เป็นโรคกระเพาะ เส้นชีวิตตรงตำแหน่ง บางตำแหน่งมันจะเป็นเกาะโดยเฉพาะยิ่งตรงตำแหน่งนี้ ทีนี้ทำไงแก้ ก็ให้ไปหาเหตุทุกอย่างต้องแก้ที่เหตุนะจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะต้องแก้ที่ต้นเหตุหาเหตุให้เจอ เพราะอะไร ถ้าเราไปแก้ที่ปลายเหตุอะเหตุมันยังอยู่ไงเดี๋ยวมันก็เกิดอีก ทีนี้หาเหตุให้เจออาจจะ เป็นโรคกระเพาะเพราะอะไร เครียดเครียดจากอะไรงานหนัก บางคนงานไม่หนักแต่นึกว่าตัวเองหนักไปมองแต่คนอื่นว่าคนอื่นเขาสบายกว่าตัวเองหนักอย่างเงี้ย คือจิตเนี่ยความคิดเรามันไปสั่งตัวเองว่างานตัวเองหนัก อย่างเงี้ยก็ต้องหาสาเหตุให้เจอหรือบางคนไม่ได้เกี่ยวงานกินเผ็ด ชอบกินจังเลยเผ็ดไอ้เค็มไอ้เผ็ดเนี่ยกินจังเลย ก็ต้องไปแก้ตรงนั้นอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือวิธีแก้ อันนี้คือแก้ด้วยการกระทำของตัวเองและก็เราก็มานำร่องให้หน่อยหนึ่ง นะ อ่ะอันนี้คือโครงสร้างหลักๆของ3เส้นหลักนะทีนี้ถ้า3เส้นหลักเนี่ยสังเกตนะตะกี้ผมนำที่เรื่องของเส้นสมองก่อน สมองนี่คือความคิดคือมโนคือจิต สมองคือความคิดคือมโนคือจิต คนเราเนี่ยคิดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ความคิดเนี่ยสำคัญสำคัญที่สุด คิดผิด1ผิด2ผิด3ผิดผิดเยอะเลยทีนี้ ถ้าเริ่มต้นผิดผิดหมดเลยอันความคิดนี่สำคัญที่สุดผมถึงเริ่มต้นที่เส้นสมองก่อน พอคิดถูกใจ เขาเรียกว่าใจมัน ไปทำตามความคิดเพราะใจเราชอบเราหลงไหลเราคลั่งไคล้ที่จะทำหมกมุ่นที่จะทำ ทำตามความคิดเราความคิดเราถูกต้อง ความคิดเรานำให้สำเร็จ ใจเราชอบละมันมุ่งมั่นมันทุ่มเทมันก็จะตามไป ทำตามที่เราคิด สรุปแล้วมันจะลงไปที่โครงสร้างอื่นๆก็คือ ถ้าร่างกายมาสนับสนุน ถ้าสุขภาพดีเป็นไงว่าพลังเราในมือมีพลังโครงสร้างหลักมันสนับสนุนดี จิตได้ใจโอเค ร่างกายโอเคปุ๊บความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วเบื้องต้น แต่มันจะง่ายกว่านั้นถ้ามันมีโชคก็คือเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ เข้ามาเนี่ยเห็นไหมว่ามันเริ่มต้นจากตรงนี้เองชีวิตของคนเราจิตหรือความคิดหรือมโนเนี่ย มโนปุพพังมโนมยามโนเศรษฐามโน คือเขาว่าพระพุทธตะกี้เป็นพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสไว้ก็คือมโนปุพพัง มโนมยามโนเศรษฐามโนมายาตรงนี้แหละก็คือว่าจิตของคนเราเนี่ย หรือมโนของคนเราเนี่ยเป็นจุดเริ่มอะไร ถูกต้องแล้วมันก็จะไปถูกต้องทีนี้คำว่าถูกต้องมันก็มีอยู่ในกลุ่มมรรคแปด มรรคแปดมีอะไรบ้าง1 2 3ผมจะมีให้อยู่ในตารางสอนนั่นแหละ แล้วก็จริงๆมันจะอยู่ในกลุ่มของศีลสมาธิปัญญาแต่แยกย่อยออกไปเป็นมรรคแปด ก็ไปตามตรงนั้น เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะสอนเดี๋ยวจะแนะนำอันนี้ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกัน อ่ะนะเดี๋ยวเบรกตรงนี้นิดนึง17 นาที